ปลูกทุเรียนกัน <laughs> นี่ น่าจะเป็น เพิ่นเสริมรากมาแล้วเด้อค่ะนี่เด้อเนี่ย เพราะว่าเห็นเป็นสองต้น ดินเขาเจ้างามๆค่ะเป็นดินแดงๆเลยอะ นี่นะ ของเฮาทางทางบ้านเฮาเป็นดินดับเนาะค่ะเนาะ เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะเด้อ ตรงนี้ล่ะ ใส่ เตรียมดินไว้เมื่อวานนี่ค่ะ มื้อนี้ก็มาปลูก ดินดำดีอยู่ ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งเป็นต้นแรกเลย เป็นการปลูกต้นทุเรียนต้นแรก <laughs> ของชีวิต <laughs> ของ ของการเริ่มเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยค่ะ ทุกคนต้องฉีกถุงเลยล่ะ ตอนแรกว่าจะดึงออกมันดึงบ่ได้แล้วค่ะมันแน่นแฮงมันบ่คือถุงหน่อยค่ะมันหนักนำ ถุงยากโอ้เพิ่นปลูกส่วนใหญ่ เพิ่นใส่เป็นแกบเด้อค่ะ หากของลงมาฮอดนี่อยู่ หากน่าจะเต็มถุงแล้วล่ะ ดินเพิ่นเป็นดินแดงเนาะค่ะเนาะ ทางใดเนาะนี่โอ้ย หากคดเบิดละเบิ่งทรงแล้วนี่ คือสิอยู่ในคือสิอยู่ในนี่โดนแล้วเด้อค่ะ เนี่ย หากใหญ่ ยาวแล้ว เพิ่นบอกว่าให้ปลูกเป็นทรงอะไรเนาะ เคยเบิ่งมานะ เป็นทรงจังซี่นะ ทรงกระทะขวำเนาะเอิ้นเนาะ สูงไปบ่คะนี่ ฮะหรือจั่งใดเราสิเอาดินมาใส่อีกเหรอ หรือว่าเราสิขุดลงไปอีกขุดลงไปอีกดีกว่าเนาะ มันสูงเกินไป เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักแฉะเนาะค่ะเนาะ ทุเรียนก็ดี ปลูกยากอยู่ปลูกอยู่ อยู่บ้านเฮานะ ปลูกหลายรอบอะค่ะซื้อต้นมาต้นละสามร้อยพู้นน่ะ ซื้อต้นมาแพงก็คือเก่า บ่รอดอยู่บ้านเฮาน่ะร้อนแรงขนาดพ่อเพิ่นล้อมคอกเด้เพิ่นย้านเพิ่นย้าน งัวควายเอา ไปจัดการนะบัดนี้ สุดท้ายก็คือเก่า ตุยเบิด มันแล้งหลายหรือจั่งใดบุ โอ้ยรากเพิ่นคือเป็นจั่งซี้น้อ เป็นจะ รากเป็นเถาๆจั่งใดบุ เถาคือคนปลูกเลยเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะ บ่ลองบ่ลองก็บ่รู้ทดลองแค่ต้นเดียวค่ะ ว่ามันหยังดอกเนาะมันบ่แม่นว่าถูกๆเนาะค่ะเนาะ ต้นนี่สามร้อยห้าสิบพู้นว่ะ ก็เลยได้แค่ต้นเดียวนั่นล่ะ <laughs> ก่อน ลองเบิ่งแล้วก็พื้นที่เฮาก็บ่หลายค่ะมีแค่บ่ปลูกได้แค่สองสามต้นนี่ก็เลยเอาอย่างละต้นดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวสิไปปลูกเอบิวนี่เขาได้เอบิวมานำอยากลองเอบิวเพิ่นว่าสองประมาณสองปีก็ได้กินหน่วยว่าซั่นเดี๋ยวเราสิเอาดินมาใส่อีกแล้วค่ะนี่ดินบ่ทันได้กลบเลย แล้วก็รดน้ำอีกรอบนึงเมื่อวานนี้รดไปแล้วนี่ดินมันซุ่มอยู่ เดี๋ยวสิไปเอาดินมาใส่อีกนะคะ แล้วก็กลบไอ้พวกเศษใบไม้เศษหยังไว้บ่ได้กันล้มเลยค่ะนี่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องกัน มันต้นใหญ่แล้วหรือจั่งใดก็บ่ฮู้ตอนแรกถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่า ไม่ต้องกางว่าซั่นก็เลยบ่กางก็บ่กาง อันนั้นน่ะกางไว้ไปได้ร่มมา <laughs> ร่มเก่าว่าสิกางไว้ให้ต้นเอบิวแต่ยังบ่ได้ปลูกเลยค่ะเดี๋ยวไปปลูกกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาลาไปก่อนนะคะเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้นำเด้อไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาค่ะบ๊ายบาย